สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องเพทาย Channel โอ้ รถป๋านี่หว่าคันนี้ นึกว่ารถไข่ รอกันเลยทีเดียวครับผม ทีมงานเพชรบอดทองชลบุรี ขับโดยป๋าป๋าชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ อ่าครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมหน้าโรงงานนะ ครั้งแรกของฤดูกาลนะครับที่ได้มา แอบส่องแถวหน้าโรงงานนะครับผม รอดูรถรอรถโรงแรมฮะ วิ่งเข้า โรงงานหน่อย เอามาดูว่าสิมีรถคันไหนแน่นะครับมื่อนี้เนาะพวกนี้มือนี่มามือแรกนะครับแล้วก็ เปิดช่องเปิดหัวคลิปมากก็เจอรถป๋าแล้วครับผม เอาเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันมึงครับว่าจะมีคันไหนแน่วันนี้ครับ เอามาแล้วครับผมสองคัน คันแรกเป็นฮีโน่ครับผม คันที่สองก็เป็นฮีโน่เหมือนกันโอ้มาคันที่สามมาอีกนะครับ โอ้ไหลเข้ามาเรื่อยๆครับช่วงนี้ เออครับคันหนึ่งมาแล้ว โอ้คันนี้คือ ซูโม่หรือเปล่า ซูโม่ครับคันที่สองเป็นอ้อยท่อน สิงห์ไฮเทค แล้วก็ ซีรีส์ห้าร้อยนะครับ โอ้มีแต่คันงามๆ อ่าคันนี้รถเปล่า เอ้าอันนี้อ้อยใบเอ้าอันนี้อันนี้ใบครับผม รถขนใบครับอันนี้ อ่าครับผมเดี๋ยวมาดูอ้อยท่อนฝั่งนี้หน่อย ทีมงานอะไรเอ่ย ไร่แพงสีนะครับ ฝั่งซ้ายไม่ค่อยมีเด็ดๆเลย อ่ะหรือว่าเพิ่งมาหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ อ่ะรอชมมึงครับผม อ้อยทอนมาอีกแล้วครับ ช่วงนี้มิตรรถฟังซ้ายครับ เดก้า สองเจ็ดหรือเปล่า อ๋อมีรถกลับอีกครับโอ้คันนั้นคืองามแต่ ฮะหนาสิบมาพี่ครับหนาเข้าเจ้านาจะจอด โอ้มีแต่รถกลับกับรถรถมาบ้านละมีอยู่ โอ้หอนด้วยคันนี้ ทางที่ เอาครับคันนี้ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเนาะ แมนโอดอ้อยบ่ล่ะ อ่ะแมนอยู่ครับผมกระบะมันสูง เอฟ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ เอามาอีกคันแล้วครับซูโม่หรือเปล่า เขาคือแอบข้างข้างมาเนี่ย ไม่มานะครับ เกิดอะไรขึ้นกับซูโม่คันนั้น ไม่เข้ามา เอามาอีกคันแล้วนู่นไกลๆนู่น น่าจะเป็นฮิโน่นะครับ คันนี้คุ้นๆเหมือนทีมงานไล่อ้อยคุณหนุ่มเลย อ๋อใช่จริงๆด้วย เลี้ยวเลยป๋าเลี้ยวเลยอ่า อ่ะรถบ่หลายครับผม มันสายเหรอคือจังไหน หรือว่าท่านละมาฮอด <laughs> เพราะว่าปีนี้มาเที่ยวแรกนะครับ ยังจับจุดบ่ทันได้เนาะ บ่รู้ว่ารถเขาเจ้าเข้าประมาณจักโมงเนาะ แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นช่วงแลงๆค่ำๆ อันนั้นผมก็บ่ได้อยู่ท้ายนะครับเนาะ มันค่ำมันก็ถ่ายบ่เห็น <laughs> ก็บ่อยากถ่ายเนาะ นี่ครับมีแต่รถสิกลับเนี่ยหลายแฮะ โอ้คันนั้นคืองามเนี่ย อ่ะครับถ่ายชมไปเรื่อยๆ อ้าวเจอทีเด็ดแล้วนะครับผม ล็อกกี้ ไม่ใช่คันที่ผมเคยถ่ายนี่หว่า นึกว่าใช่เห็นแต่หน้า อ่ะไม่เป็นไรครับผม เอามาแล้วครับผมซูโม่ โอ้ คันนั้นเป็นสามหกหรือเปล่าครับ คันนั้น โอ้คันนี้คืองามแต่ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ โอ้ต่อกล่องมาอย่างเท่เลยอ่ะคันนี้สวยมากหล่อเลยอ่ะ รถทีมงานไหนเนาะนี่ ถ้าเจ้าของรถเห็นนี่ คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ โอ้เสียงโบหวานแหวว คันนี้เขาน่าจะกลับนะครับ โอ้ฝั่งนู้นมา โอ้มีรถหล่อมาด้วยข้างหลัง โอ้ไม่รู้จะถ่ายคันไหนเลยเยอะจัด อ่าคันนี้เป็นซูโม่ครับผม โอ้คันนี้แห้งงามบาทเนี่ยรถอีหยังน้อนี่ สวยเลยหล่อเลยทีเดียวคันนี้ รถใส่น้ำตาลหรือเปล่าครับ โอ้กล่องบลูจะแพ่นไปใส่แล้วครับรถมันหลาย จักรถยังเป็นยศจังเอาไปมาไทยไปมั่ววัดเลย โอ้ รถขนใบหรือเปล่าครับคันนู้นดูหน่อย โอ้ทีมงานตัวแรงนี่หว่าทีมงานเสียท็อปครับผม เจ็ดหกเจ็ดหกหนึ่งศูนย์เทอร์โบ เอารถอ้อยก็มาแล้วข้างหน้า หาที่ถ่ายที่เด็ดดีกว่าเนี่ย เอ้าพรเจริญนี่คันนี้โอ้โหเกือบจำไม่ได้ครับเห็นกระบะนี่จำได้เลยอ่ะ อันนี้ใส่ใบมานะครับผม โอ้ ปล่อยรถตัด หัวลาก เออก็เท่นะครับนี่แหละครับอยู่ใกล้โรงงานเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้ล่ะ คันไกลๆน่าจะเป็นหลงนะครับ บักหลงบักหลงตอนเดียว โอ้รถเสียท็อปบัง มาแล้วครับผม บักหลงหกล้อ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวจังมาชมกันต่อตอนต่อไปเนาะ